ค่า EV คืออะไร เมื่อเราสู้ชนะเราจะได้ค่า EXP แล้วก็ค่า EV มาจำนวนหนึ่ง ซึ่งทุกๆค่า EV 4 แต้มจะถูกนำไปเพิ่ม status ให้กับ Pokemon เรา 1 แต้ม ขึ้นอยู่กับว่า EV ที่เราได้รับนั้นเป็นสายอะไร โดยสามารถดูได้จากแอปที่ชื่อว่า PokeInfo โดยเลือกหัวข้อ Pokédex เข้ามาแล้วให้กดที่มุมขวาบน จากนั้นกดที่ Show Effort Value เพื่อโชว์ค่า EV ระบบจะโชว์ค่า EV ที่เราได้รับจากการชนะ Pokemon แต่ละตัว หรือเข้ามาที่ EV10 ของเว็บ celebi.net เมื่อเข้ามาแล้วให้เลือกหัวข้อ EV ที่เราต้องการทราบ เช่น HP Attack Defense Speed ในตัวอย่างนี้จะเลือกเป็น Attack เมื่อเข้ามาแล้ว ระบบก็จะแสดงรายชื่อ Pokemon ที่จะให้ EV ประเภท Attack แก่เราให้เราเลื่อนดู โดย EV สามารถเก็บสะสมได้ทั้งหมด 510 แต้ม โดยแบ่งเป็น EV สายที่ 1 255 แต้ม และ EV สายที่ 2 อีก 255 แต้ม ไม่สามารถเกินกว่านี้ได้ หมายความว่าเราสามารถเพิ่ม stat ให้ Pokemon 1 ค่าได้ถึง 63 หน่วย นอกจากนี้การใช้ไอเทมเพิ่ม stat ให้ Pokemon 1 หน่วย จะทำให้ได้รับค่า EV 10 หน่วย เพื่อให้เห็นภาพผมจะนำไรควาซ่าที่ยังไม่เคยฝึกเนี่ยเข้ามาฝึกในถ้ำของโกเนเนียว โดยจะทำการต่อสู้กับโกเนเนียวไปทั้งหมด 16 ตัว หลังจากนั้นจะให้ดูความแตกต่างของ stat ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเลเวลเพิ่มจะเห็นว่าค่า stat ของ HP นั้นเพิ่มสูงกว่าค่าอื่นๆ เนื่องจากโกโนเนียวเป็น Pokemon ประเภทให้ EV ประเภท HP Pokemon ป่าที่เราจับได้จะมีค่า EV เป็น0 การลิงก์ต่อสู้กับเพื่อนนั้นไม่ได้ทั้ง EXP และ EV ใดๆ นอกจากนี้การสู้ที่ Battle Frontier ก็ไม่ได้รับค่า EV เช่นกัน หากเลี้ยงดู Pokemon ไม่ดี โตมา Pokemon ก็จะไร้คุณภาพ มี Pokemon เมื่อพร้อม สวัสดีครับ